ค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องแม่จินนะคะ วันนี้แม่จินจะ มาชวนทำ แกงจืดนะคะ แกงจืด จิงชุงฉ่าย ใส่ หมูสับ และก็เต้าหู้นะคะ เต้าหู้ไข่นะคะ ก่อนอื่นนี่เรา ส่วนประกอบก็มีนะคะ เต้าหู้ไข่2หลอดนะคะ เต้าหู้ไข่2หลอด แล้วก็ ชิงชุงฉายนะคะ ชิงชุงฉายนี่เราต้อง ล้างสะอาดนะแม่จิน เด็ดแล้วก็เด็ดเอาแต่ใบนะคะ แล้วก็แช่กับเบกกิ้งโซดาสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็มาล้างนะคะ ให้มันสะอาดเผื่อมีพยาธินะคะ นี่นะคะ แล้วก็มีหมูสับนะคะ หมูสับ อันนี้หมูสับ เดี๋ยวเราจะมาหมักหมูสับกันนะคะ หมักหมูสับเราก็ใส่พริกไทยนะคะ ใส่พริกไทยลงไปน้อยนึง แล้วก็ซีอิ๊วขาว สักครึ่งช้อนนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ซอสฝาเขียวนะคะ นิดเดียวนะคะ หลายๆอย่าง ให้มันมีรสชาติกลมกล่อมนะคะ น้ำปลานะคะ น้ำปลาก็นิดเดียว หมัก คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันอย่างนี้นะคะ ใครที่ชอบทานกระเทียม ก็ใส่ด้วยได้นะคะ แต่พอดีที่บ้าน ถ้าทำเป็นแกงจืดอย่างนี้ ไม่ค่อยชอบใส่กระเทียมกันนะคะ ก็ทำเป็นอย่างนี้นะคะ หมักหมูก่อนนะคะ หมักหมูสัก5นาทีนะคะ ใส่เครื่องปรุงอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ แต่ระวังเค็มนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าไปใส่เยอะนะคะ เพราะเดี๋ยวเวลาเราทำน้ำซุปเราต้องใส่เครื่องปรุงไปในน้ำซุปอีกหน่อยหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ทิ้งไว้ประมาณ5นาทีแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
น้ำเดือดแล้วนะคะ น้ำเดือดแล้วเราก็ เบาไฟหน่อยหนึ่งนะคะเบาไฟหน่อย ใส่ หมูลงไปเลยนะคะ หมูที่เราหมักเมื่อกี้นะคะ
ใส่หมูหมดเราก็เปิดไฟเลยนะคะ เปิดไฟ แกงนี่เราต้องแกงเราต้องต้มจืดแบบนี้เราต้องทำไวๆนะคะ ต้องทำไวๆ เพราะว่า เราใส่เต้าหู้ลงไปเลย ถ้าเราทำช้านี่หมูมันจะแข็งนะคะ ใส่ซีอิ๊วนะคะ ใส่ซีอิ๊วเข้าไปประมาณ1ช้อนก่อนนะคะ นี่1ช้อนคนๆนะคะ แล้วก็เกลือนะคะ เกลือนิดเดียวนะคะ เกลือปลายช้อนนิดเดียว แค่นี้นะคะ นิดเดียวจริงๆ น้ำปลานี่ นิดเดียวเหมือนกัน เมื่อกี้เราใส่เข้าไปในหมูแล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้เราข้างนอกเราใส่นิดนึงนะคะ สักครึ่งช้อนนะคะ ฝาเขียวก็ใส่ข้างในแล้วก็ข้างนอกนิดหน่อยเหมือนกันนะคะ สัก ปลายช้อนนะคะ ไม่ใส่เยอะนะคะ นี่เราชิมรสเลยนะคะ หมูสุกแล้วนะคะ สังเกตมันจะลอยขึ้นมานะคะ รสชาติพอดีเป๊ะ ออก เค็มนิดๆนะคะ หอมซอสฝาเขียวแล้วก็ น้ำปลาซีอิ๊วนะคะ เค็มนิดๆ เราไม่ต้องใส่น้ำตาลนะคะ แกงจืดอย่างนี้ไม่ต้องใส่น้ำตาลนะคะ อันนี้หมูสุกแล้วนะคะ หมูสุกแล้ว สังเกตหมูจะลอยขึ้นมานะคะ เราก็ใส่ผักชิงชุงฉ่ายเลยนะคะ ชิงชุงฉ่ายนี่เราต้องให้สะเด็ดน้ำนะคะ ให้สะเด็ดน้ำล้างแล้วก็ใส่ตะแกรงไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะ ผักชิงชุงฉ่ายนี่จะใส่หลังสุดนะคะ อันนี้เราก็ปิดไฟได้เลยนะคะ ปิดไฟเลย อันนี้ใช้ได้แล้วนะคะ ใส่หลังสุดเพราะว่าใบชิงชุงจ่ายนี่มันจะ บางๆอ่อนๆนะคะ ใส่แป๊บเดียวก็เสร็จนะคะ นี่ตักเสิร์ฟได้เลย นี่ตักเสิร์ฟเลยนะคะ มาทีไรง่ายทุกทีแม่จิน นี่นะคะ นี่นะคะ แกงจืด จิงจูฉ่าย หมูสับเต้าหู้นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ รสหอมมาก กลิ่นไม่ใช่รสนะคะ รสนี่กลมๆ เค็มๆนิดๆนะคะ แล้วก็ได้น้ำหวานจากจิงจูฉ่าย น้ำหวานจากหมูนะเต้าหู้นะคะ กลมกล่อมมากนะคะ กลิ่นก็หอมน่าทานนะคะ เมนูนี้แม่จินอยากจะให้ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ อาจจะบางท่านอาจจะมีสูตรแล้วนะคะ แต่เผื่อจะชอบใจสูตรแม่จินนะคะ ลองทำดูขอบคุณมากนะคะ ช่วยแชร์ช่วยติดตาม ท่านใดที่ยังไม่เคยติดตาม ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ